เฮ็ดให้เพิ่นตกนรกอยู่ว่าซั่นเถาะ ตกนรกทั้งเป็นอยู่ มันน่าคิด อันนี้เว้าเรื่องบางคนบางรูป ให้ฟังว่าซั่นเถาะ มันเป็นจังซั่นอีหลีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอทำความเข้าใจว่า เฮ็ดจังใดว่าซั่นเถาะ พ่อก็ดีแม่ก็ดี โดยเฉพาะแล้วการบวชนี่ จุดประสงค์ของการบวชตัวหนึ่งก็คือ สนองคุณของผู้มีอุปการะคุณ พ่อก็ดีแม่ก็ดี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าซั่น ปู่ย่าตายาย ป้าน้าอาอาว เพิ่นเคยเบิ่งเคยแยงเฮามาจังซี่ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้เอิบอิ่มใจ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้บุญได้กุศล ก็พากันใคร่ครวญตรีตรองพิจารณา เฮ็ดเอาว่าซั่นเถาะ สร้างให้มันได้ สร้างให้มันได้ตัวนี้ว่าซั่นเถาะ เฮ็ดจั่งใดก็ตามว่าซั่นเถาะ เรามันจะเป็นอย่างไรก็ตามว่าซั่น พยายามเอา สิ่งเหล่านี้เนี่ย อย่าให้มันเกิดอันที่เว้ามา อันคือบางอย่างนั่น คันญาติเข้ามาวัดแล้ว บ่อยากมาหาฮอดครูบาอาจารย์ อยากอายกับปานนั้น นี่มันเป็นอีหลีเด้นะ อันนี้เรียกว่าบ่แม่นบวชจูง บวชไล่เพิ่น ความจริงพระสงฆ์สามเณรเฮานี่ บวชจูง จูงจิตจูงใจของญาติๆ คือกันกับพระพุทธเจ้า พระองค์บวชเข้ามาแล้วนะ เสด็จออกอภิเนษกรมณ์แล้วเนี่ย บำเพ็ญเพียร 6 ปี ได้บรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วพระองค์ก็จูงพระญาติ ทั้งพ่อทั้งแม่ว่าซั่นเถาะ แม่ก็พู้นจุติแล้ว อยู่สวรรค์ชั้นดุสิต เพิ่นจูง ส่วนพ่อจูงพ่อจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระเจ้าสุโธทนะ บัดนี้จูงพระญาติทั้งหลาย พวกพระอานนท์ พระนันทะ แม่นเบิด เจ้าสากยราชทั้งหลายทั้งปวง จูงออกจากมหรรณพภพสงสาร จูงออกจากบ่อนมืด ไปสู่ทางแสงสว่าง จูงจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เข้ามาสู่ทางแห่งความดี มามนุษย์ไปสวรรค์ พรหมโลก ตลอดถึงเข้าสู่นิพพาน อันนี้นักบวชว่าซั่นเถาะ บวชแล้วต้องจูงว่าซั่นเถาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกๆหลานๆ เบิดสุผู้สุคนนี่แหละ ร่วมทำกันเบิดนี่ พวกเฮาทั้งหลายเนี่ย บวชเนี่ย จูงว่าซั่นเถาะ จูงพ่อจูงแม่ คันเฮ็ดดีแล้วเป็นการจูงอีหลีเด้ เพิ่มศรัทธาปสาทะ ให้พ่อให้แม่ได้เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยอีหลี อย่างบางพ่อแม่บางคนจังซี่บ่เคยเข้าวัดเข้าวาว่าซั่นเถาะ บัดหาลูกบวชแล้วบัดนี้ ก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วมันจูงกัน จูงว่าซั่นเถาะ จูงไปจูงมาจูงไปจูงมา พ่อบ่เคยให้ทาน ก็เริ่มได้ให้แล้ว แม่บ่ได้ค่อยให้ทาน ก็เริ่มให้แล้ว คันเมื่อลูกบวช แรกๆก็ย้านลูกนั่นล่ะลำบาก ย้านลูกน้อยใจ ย้านลูกจังซั่นจังซี่คิด เพิ่นเป็นห่วงนะ บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา บัดนี้มันเป็นอุปนิสัย บัดนี้บ่ได้เกี่ยวเลยว่าซั่นเถาะบัดนี้ อันนี้คือลูกจูงพ่อจูงแม่ การสนองคุณของผู้มีอุปการะคุณ นี่มันจูงโดยอัตโนมัติ คันเฮาทำดีนะ ถ้าสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เรา ของผู้มีอุปการะคุณที่มีต่อเรา จูงโดยอัตโนมัติว่าซั่นเถาะ คันเฮาเฮ็ดดี โอ้ย บวชแล้วใจแม่นดีดี ภูมิอกภูมิใจ ดีอกดีใจ เพิ่นก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย นี่เห็นบ่ ท่านไม่มีศรัทธาก็พยายามทำให้ท่านมีศรัทธา ก็คือผู้ใดเนี่ย พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายของเฮาเนี่ย บ่ทันได้เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย คันเฮามีโอกาสบวชน่ะ มันมีโอกาส ข้อสำคัญว่าเฮาเฮ็ดดีเด้ คันเฮ็ดบ่ดีว่ามันแม่นไล่ยองเพิ่นเด้ เฮ็ดให้เพิ่นห่างวัดห่างวานี่ บวชก็เพราะส่ำหั้น เห็นบ่ อันนี้คือจูงเพิ่นออกนอกทางเลยเด้บัดนี้ จูงลงนรก จูงไปเป็นเปรต จูงไปเป็นอสุรกาย จูงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน จูงพ่อจูงแม่ จูงผู้มีอุปการะคุณ คันเฮาเฮ็ดดีบัดนี้ ความปลื้มปีติตัวนั้นแหละสิเป็นเหตุให้เกิดศรัทธา ในเมื่อเกิดศรัทธาแล้วก็ย่อมได้เสียสละบริจาค ทำบุญทำกุศล มันก็เป็นบุญเป็นกุศลของพ่อของแม่ของผู้มีอุปการะคุณของเฮา ทีนี้นอกจากนั้นบัดนี้ คันพ่อแม่เพิ่นเข้ามาวัดบัดนี้ เพิ่นต้องได้ฟังธรรมะซะในบัดนี้ การสนองคุณอย่างสูง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรว่าซั่นเถาะ ว่าด้วยการบำรุงพ่อบำรุงแม่สูงเนี่ย อย่างสูงเนี่ยนี่ คือพระสงฆ์สามเณรเรานี่ นักบวชเนี่ย จูงพ่อจูงแม่ สนองคุณของพ่อของแม่อย่างสูง พ่อแม่เพิ่นก็ได้ฟังธรรมะ ได้ฟังธรรมะแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เพิ่นเกิดมีปัญญาบัดนี้ นอกจากนั้นก็ได้เดินโยกรมนั่งสมาธิภาวนาอีก นี่พ่อแม่บางคนนี่หลายแท้ๆเด้ ย้อนบุญลูกเนี่ย อย่าว่าลูกบ่มีบุญเด้ บ่ว่าลูกพระ บ่ว่าลูกเณรว่าซั่นเถาะ มีบุญมีกุศลได้จึงได้บวช บวชแล้วบัดนี้สามารถที่จูงพ่อจูงแม่จูงญาติ ให้ได้นึกถึงวัดบ่อยๆ เป็นหยังจึงนึกถึงวัดบ่อยๆ เพราะลูกอยู่วัด มันสิคิดไปไส คันลูกไปเที่ยวในขับในบาร์ พ่อแม่ก็อยู่ในขับในบาร์พุ้นจิตนั่น คันลูกเต้าไปติดคุก จิตใจของพ่อของแม่ก็ติดอยู่ในคุก บัดนี้ลูกเต้าบวชลูกหลานบวชบัดนี้ แล้วดวงจิตดวงใจของเพิ่นสิอยู่ไสก็ต้องอยู่วัด เพิ่นสิไปไส อันนี้มันจูงโดยอัตโนมัติว่าซั่นเถาะ ในเมื่อเพิ่นได้สร้างสมรมความงามความดีดังที่กล่าวมานี่แหละอันนี้แหละจังสิเป็นการสนองคุณอย่างสูงสุด ที่ลูกๆทั้งหลายลูกๆหลานๆทุกคนทุกคนเนี่ยควรคำนึงถึงจุดนี้ให้มากๆ เพราะว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งของเพิ่นได้อย่างแท้จริงหลังจากที่เพิ่น อยู่ในโลกนี้ก็ตามว่าหลังจากที่เพิ่น จากโลกนี้แล้วไปก็ตาม เพิ่นสิมีหม่องเพิง โดยเฉพาะแล้วคันสมว่าเฮาบวชอยู่เนี่ย เพิ่นได้มีโอกาส ได้เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยแล้ว มีศรัทธาแล้วว่าซั่นเถาะ กันยังได้เสียสละบริจาค เพิ่นก็สิคอยสังวรระมัดระวังมีศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้าง ได้เจริญเมตตาภาวนาทั้งด้านสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาบ้าง คันได้ว่าเพิ่นได้ทำบุญทำกุศลจังซี่แล้ว เพิ่นเข้าใจในหลักความเป็นจริงแล้วนะ ความทุกข์ ก็สิคลายออกจากจิตใจของเพิ่น นี่อาศัยบุญลูกบุญเต้าได้นี่อาศัยบุญลูกบุญหลาน เป็นผู้จูง จิตเพิ่นสิอยู่เกี่ยวข้องกับบุญกับกุศลอยู่ตลอดเวลา คันสมมุติว่าเพิ่นอยู่ใกล้เฮาจังซี่สมมุติว่าอยู่ใกล้ๆเพิ่นมีโอกาสมาคู่มื้อ เพิ่นสิคิดอยู่คู่มื้อน่ะ มื้ออื่นไปวัด ที่คิดตลอดอันนี้ สภาพจิตเพิ่นนี่มันสิอยู่จังซี่ว่าซั่นเถาะ บ่ได้ไปทางอื่นหลาย เพราะฉะนั้นพระยังพุทธเจ้าจัดไว้เป็นการสนองคุณอย่างสูง บ่แม่นว่าบวชแล้วนี่บ่มีคุณไดบ่ได้สนองคุณได เป็นการสนองคุณอย่างสูง นี่คือพวกเฮาทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วนี่แต่ว่าต้องเฮ็ดดีเด้ คันบวชเข้ามาแล้วบ่ได้เรื่องแล้วสเปะสปะแล้วบ่ได้เรื่องได้เล่าแล้วก็ ซ้ำกันกับ ดันเพิ่นออกจากหนทางในบัดนี้ พูนบัดนี้จูงจิตจูงใจของเพิ่นลงนรกพูนบัดนี้ฮ้อนและจิตใจเพิ่น คันคิดพ้อลูกยามใดสะดุ้งยามหันอยู่วัดเป็นจังไดน้อ คิดพ้อหลานยามใดอยู่วัดสะดุ้งปึ๊บ เป็นจังไดน้อ ขยันบ่น้อ ลูกเฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นบ่น้อหลานเฮาก็สิเป็นคือเพิ่นบ่น้อ สิเฮ็ดได้บ่น้ออีหยังต่างๆจังซี่ เคยพ้อสะดุ้งยามหันเคยพ้อยามใดสะดุ้งยามหันอันนี้คือทำลายสภาพจิตของพ่อของแม่ของผู้มีอุปการะคุณ คันเฮาเฮ็ดบ่ดีนะ เพราะฉะนั้นบาปนี่มันจึงเป็นผลสะท้อน เฮาทำก็จริงอยู่แต่มันสะท้อน คือเฮาแยงแว่นจังซี่ล่ะ มันสะท้อนว่าซั่นเถาะ คันเฮาหน้าแหล่ สะท้อนออกมามันก็หน้าแหล่ คันเฮาหน้าขาวสะท้อนออกมามันก็หน้าขาว มันสะท้อนออกมานั่น คันกระจกมันเศร้าหมองมันก็สะท้อนออกมาแบบเศร้าหมอง คันกระจกมันใสสะท้อนออกมามันก็ซ้ำให้ใสว่าซั่นเถาะ บาปก็ตามบุญก็ตามมันเป็นผลสะท้อน เป็นหยังจังผลสะท้อนเพราะมันเกาะเกี่ยวกัน เป็นหยังจังเกาะเกี่ยวกัน บัดนี้เป็นหยังจังเกาะเกี่ยวกันเพราะธรรมชาติ ระหว่างพ่อแม่ลูกนี่ผูกพันกันธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น บ่ว่าแต่คนเฮาดอกสัตว์เดรัจฉาน แรกๆคันลูกน้อยอยู่นี่พ่อแม่มันฮักแพงแท้ๆเด้ นี่บางอย่างนี่นกเป็ดมันไข่อยู่นี่ มันกำลังฟักอยู่เดี๋ยวนี้ คันคนไปหานี่ มันสิจิกโลดเด้ นี่ฝากวัดเข้าไปหน่อยนึงนี่ นอกเขตวัดหน่อยนึงนี่มันไข่กำลังไข่อยู่เดี๋ยวนี้ คันคนไปหาปั๊บนี่มันสิว้าวหล่นว่าจันเถาะ คันบินออกมาแล้วก็ไล่จิกโลดว่าจันเถาะ เจ้าของสิตายมันก็บ่ห่วงเลยนะ มันห่วงลูกห่วงไข่นะ เห็นบ่สัตว์เดรัจฉานเป็นนั่นน่ะ หมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยก็ลองบางทีแหละไก่แม่ลูกอ่อนมื้อนี้ ขนาดระหว่างหมาเนี่ยกับไก่ความจริงไก่เนี่ยมันย่านหมา แต่คันมันเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วนั่นมันห่วงลูกมันนั่นห่วงลูกนั่น ลองบางทีแหละ บางเทื่อมันเอาตายว่าอีหลีได้นั่นสัตว์เดรัจฉานนั่น บ่จำเป็นจะต้องว่า คนเฮาดอก ลูกก็คือกัน อย่าง แต่ก่อนนั่นไก่อยู่วัดนี่มันหลายนะผมสังเกตว่าซั่นเถาะยามมื้อแลงมาคันตอนเช้าออกมานี่เบิ่งนี่มันสิ ออกคุยเคลียร์ว่าซั่นเถาะ บางเทื่อมันพออาหารปุ๊บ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  แม่คาบคาบคาบแล้วเอิ้นลูกมาแล้ว คายปับ ลูกก็มาจิกกิน ธรรมชาติมัน บัดนี้ลูกบัดนี้คันสมมุติว่าหันมาแล้วก็เข้าอกแม่ แม่ก็กกลูก โดยเฉพาะยามมื้อแลงนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดนะ ยามมื้อแลงมันสิหาเพราะว่ามันขึ้นง่อยค้อนบ่ได้ แต่ข้าวมันบ่ทันได้มีลูกเนี่ยมันสิขึ้นนอนอยู่ปลายไม้มันก็ปลอดภัย แต่ว่าบัดถ้ามีลูกแล้วบัดนี้บ่ขึ้นได้บัดนี้ มันสิเฮ็ดจังไดติซ้อมเบิ่งว่าซั่นเถาะ ซ้อมเบิ่งยามมื้อแลงมันสิเฮ็ดจังไดมันก็ พาลูกเลาะเลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาไปเห็นหม่องพงหม่องใดหม่องโกนหม่องไม้หม่องมันสิหลบได้นั่นมันสิวับเข้าโลดวับเข้าแล้วก็เอิ้นลูกมาแล้วก็นอนกกอยู่หั่น จนแจ้ง อันนี้เบิ่งว่าซั่นเถาะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน คันลูกอยู่ในอกแม่ ลูกมันก็ด้วยความอบอุ่นใจ แม่ก็ทำหน้าที่ของแม่กกลูก ลูกไว้ในอ้อมอกของแม่ว่าซั่นเถาะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติที่บ่งบอก มันเกี่ยวข้องกันจังซี่ เพราะฉะนั้นลูกบางคนมันไปเว้าให้พ่อให้แม่ว่า เจ้าบ่อยากได้ข้อยดอก โดยอาศัยราคะตัณหาของสุเจ้า นอนนำกันแล้วมันเป็นเหตุให้ข้อยเกิดขึ้นมาซื่อๆดอก ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสุเจ้าย้านผู้อื่นเว้าพื้นเจ้า ก็เลยเลี้ยงข้อยมาซื่อๆดอก ความเว้าของมันแหม ความจริงคันหมามันเว้าเป็นหมามันก็บ่เว้า หมามันก็บ่เว้าความนี่ แต่ลูกบางคนนี่มันฮ้ายกว่าหมาจังวะ อันนี้ปรารภปันฟังว่า เพราะฉะนั้นมันจึงเกี่ยวข้องกัน ธรรมชาติมันเป็นเองจังซี่ เพราะฉะนั้นจึงขอปรารภมื้อนี้ว่าไปหาเลาะของในวันแม่ ก็บ่มีอิหยังหลายดอกว่าเอาไปต้อนผู้เฒ่าจักหน่อย ผู้ใดผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะว่าโยมแม่ก็เสียแล้ว ผมก็ดี เป็นลูกกำพร้าเบิดนะ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ว่าซั่น จากไปแล้ว โยมแม่ก็จากไปแล้ว คันโยมแม่อยู่ก็ต้องหาของไปต้อนเพิ่นว่าซั่นเถาะ คันบ่ไปยามหนึ่งก็ต้องไปยามหนึ่ง เที่ยวเมือว่าซั่นเถาะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าคิด เพราะว่ามันเกิดความอบอุ่นจิตใจนะ ระหว่างพ่อแม่ลูก เฮ็ดให้คือกันกับเพิ่นเลี้ยง ช่วงเพิ่นเลี้ยงเฮาจังซี้นะ เฮายังน้อยๆอยู่นี่ พ่อแม่เพิ่นกก เพิ่นเบิ่ง เพิ่นแยง เวลาเฮาไห้แต่ละเทื่อนี่เพิ่นอุ้มปั๊บใส่อก ซ้อมซ้อมไม่ออกมาวัดมาวา จั่งว่าเด็กน้อยไห้มันบ่ได้ว่าหยัง มันดื้อก็บ่ได้ว่าหยัง มันสิฮ้อง มันสิเว้าเล่นก็บ่ได้ว่าหยัง เด็กน้อย มันเป็นตาเบิ่ง เป็นตาฟัง มันไห้ก็เป็นตาฟัง เด็กน้อยไห้ มันบ่มีมารยาคือคนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่มันมีมารยา ยิ้มก็ลางเทื่อมันก็ยิ้มแบบมารยา เว้ามันก็เว้าแบบมารยา ต่อหน้าละครับ ครับ ครับ บัดลับหลังแล้วละพิลึกพิโล แต่ว่าเด็กน้อยคันมันบ่พอใจมันก็แสดงออกโลด คันพอใจมันก็แสดงออกโลด ตรงไปตรงมา มันจั่งเป็นน่าฮัก ไห้ก็เป็นตาเบิ่งเด็กน้อย หัวก็เป็นตาเบิ่ง แต่ผู้ใหญ่เนี่ย มารยา บางคนน่ะ ต่อหน้าจั่งหนึ่ง ลับหลังอีกจั่งหนึ่ง คันเว้าแล้วครับ ครับ โดยข้าน้อย บัดนั้นไกลออกแน่หน่อยหนึ่งเนี่ย มันบ่รักษาสัจจะ แต่ว่าเพิ่นกล่าวไว้ในบทหนึ่งว่า อิทังขันธปัญจกัง อันว่าขันธปัญจกนี้ใด เพิ่นกล่าวไว้นี่ มนุสสา คืออันว่ามนุษย์ทั้งหลาย คหานัง รกชัฏ คำว่ารกชัฏนี่คือป่าทึบ คืออันว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ย บัดนี้มากล่าวต่อไปว่า อิทังขันธปัจจกัง อันว่าขันธปัจจุกนี้ใด ติรฉาโน คืออันว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย อุตตานังตื้น สัตว์เดรัจฉานนี่ สัตว์ของเลี้ยงเนี่ย มันตรงไปตรงมาว่าซั่นเนาะ มันบ่มีมารยา